เออพี่ได้ได้น้องมวยอย่าลืมกดนะ
ไปนะ ลืม
พร้อมนะครับ ห้าสี่สาม action
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราสองคน
ในรายการ Music Combo
ครับผมกับผมเราไฟครับ
ผมก๊อฟครับ
ต้องบอกว่าวันนี้ครับรายการของเราครับอัดแน่นไปด้วยความน่ารักอย่างแน่นอนครับ
แล้วก็ต้องบอกได้เลยว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับต้องทำให้หนุ่มๆใจละลายอย่างแน่นอนครับผม
ต้องตอนนี้กันเลยครับ Buddha Bless นะครับสามหนุ่มสามสีอารมณ์ดีครับเขาได้ปล่อยซิงเกิลใหม่มาครับกับซิงเกิลที่มีชื่อว่า ขอดูดได้เป่า เป็นดนตรีจังหวะ Dance Hall นะครับ แล้วก็มีดีกรีซูเปอร์สตาร์สามหนุ่มคือมีพี่สแตมอภิวัฒน์นะครับมาแต่งเพลงท่อนฮุกให้กับ เพลงนี้ครับผมแล้วก็มีมือเบสระดับเทพอย่างพี่ปิ๊กบอดี้สแลมมาเพิ่มความสนุกสนานให้กับเพลงนี้ครับ
ครับผม
ครับผมแล้วก็ไปชม MV นี้กันเลยกับเพลงขอดูดได้เป่าครับ
Sure เอาละครับ ช่วงต่อไปก็มาถึงช่วง MP โอเคนะครับ ที่ใครหลายคนก็คงรออยู่ว่า เพลงในสมัยนี้นะครับ ถ้าเพลงไหนไม่มีท่าเต้นก็คงอาจจะไม่ได้เกิดในปัจจุบันได้นะครับ ฉะนั้นผมก็เลยไม่รอช้านะครับ สำหรับ ชื่อเพลงที่ติด top 5 ในรายการของเรานะครับ เราไปดูกันว่ามีเพลงอะไรบ้างนะครับ
อันดับที่ 5 รักต้องเปิดครับเป็นการผสมผสานระหว่างเพลงลูกทุ่งกับเพลงสตริงเข้าด้วยกันนะครับกับวง 3 2 1 Kamikaze feat ใบเตยอาร์สยามครับก็ร่วงลงมาจากอันดับที่ 4 จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แต่ว่ายังได้รับความนิยมอย่างล้นหลามแน่นอนครับ เพราะความน่ารักเซ็กซี่ของใบเตยอาร์สยามที่มาสร้างสีสันให้หนุ่มๆได้เคลิ้มกันทั่วหน้านะครับ ต่อไปครับอันดับที่ 4 อยากได้แฟนเก่าคนไหนเป็นเพลงของสองสาวโฟร์มดครับเป็นเพลงที่น่ารักและนักร้องก็น่ารักมากผลงานจากสองสาวโฟร์มดงานนี้ขอบอกเลยว่าท่าเต้นของพวกเธอสุดจี๊ดอย่างแน่นอนครับ
โอ้โหทั้งสไตล์การแต่ง และเนื้อเพลงนะครับสมแล้วที่ได้มาติด top five ในรายการของเรานะฮะ
ผมเรียกว่าทั้งสองอันดับนี้ไม่แพ้กันเลยทีเดียวครับผม ครับผมนี่คุณก๊อฟครับ
ครับผม
เพลงเมื่อกี้เพลงแน่นอกครับผมมันมีท่าเต้นสุดฮิตอยู่
อ่า
คุณเต้นเป็นเปล่าครับ
ตอนนี้ก็ยังเต้นไม่เป็นครับก็เลยส่งต่อให้ปลั๊กไฟโชว์ดีกว่าครับ
โอ้โหถ้าส่งมาแล้วผมจะไปเต้นก็คง ไม่ได้สิครับก็เต้นไงวะ
แน่นอก ผมยกออก
เอ้ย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 โอ้พอแล้วครับ
ฟังเรียนฟังใจหรอก
เดี๋ยวคนดูจะอ้วกกันทางหน้าจอ ครับผม
นะครับต่อไปเรามีช่วงอะไรครับ
M on Stage ครับจะเป็นการแขก
แขกรับเชิญ
เชิญแขกรับเชิญครับผม
ใจเย็นใจเย็น
เชิญแขกรับเชิญของเราบอกเลยว่าวันนี้ครับมีทีเด็ดมากแขกรับเชิญของเราครับได้ข่าวว่าเป็นเครือญาติกับศิลปินท่านนี้ครับชอลลี่บาบา
ครับผม พี่ป๊อปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ย
โอ้ได้ข่าวว่าพลังเสียงเขาแบบ
แสดงว่าหุ่นต้องดีสิครับ
เหมือนพี่ป๊อปเลยครับแล้วก็พลังเสียงครับสามารถทำให้แก้วน้ำแตกได้เลย
หรอ
แสดงว่าสุดยอดจริงๆครับ
ได้ยินมาว่าคนนี้เขาก็ได้บอกว่าถ้าร้องเพลงเศร้าเนี่ยสามารถทำให้คนฟังน้ำตาไหลได้เลย
อยากเศร้ากันอยากร้องไห้กันลองฟังแล้วกับแขกช่วงนี้ครับ M on Stage
นาฬิกาเรือนเก่า เวลาไม่เดินแล้ว ไม่มีวี่แวว เนิ่นนานเท่า ไร นาฬิกาเรือนเก่า ที่เคยหยุดเอาไว้ อยู่ในหัวใจ เวลาของ เรา ความรักเมื่อวันวาน ความฝันที่เคยต้องการ มองเห็นนาฬิกาอยู่อย่างนั้นมันผ่านไปแล้วจริงๆใช่ไหม รักที่มันเนิ่นนานแต่ลึกๆก็ยังหวั่นไหว ยังฝัน เหมือนยังรออยู่เหมือนยังคอยอยู่ ใช่ไหม ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อยากให้เธอยังอยู่ตรงนี้กับฉัน เหมือนยังรออยู่เหมือนยังคอยอยู่ เหมือนเธอยังอยู่ นาฬิกาเรือนเก่าอาจไม่มีความหมาย แค่ผ่านพ้นไป อาจไม่สำคัญ แต่นาฬิกาเรือนเก่ายังบอกเวลาฉัน บอกว่าครั้งหนึ่ง เราเคยรักกัน ความรักเมื่อวันวาน ความฝันที่เคยต้องการ มองเห็นนาฬิกาดูอย่างนั้นมันผ่านไปแล้วจริงๆใช่ไหม รักที่มันเนิ่นนานแต่ลึกๆก็ยังหวั่นไหว ยังฝัน เหมือนยังรออยู่ เหมือนยังคอยอยู่ใช่ไหม ไม่เข้าใจเหมือนกัน อยากให้เธอยังอยู่ตรงนี้ กับฉัน เหมือนยังรออยู่ เหมือนยังคอยอยู่ เหมือนรอยังอยู่
เป็นไรครับคุณกอล์ฟครับ
รู้สึกว่าเสียงของเขาเนี่ยทำให้ผมร้องไห้ได้เลยครับ
โอ้โหซึ้งกันไปตามๆกันเลยครับผมเป็นเสียงที่ไพเราะและซึ้งมากเศร้ามากครับ แต่ก่อนอื่นเราไปพบกับอันดับที่ 3 กันต่อเลยดีกว่าครับของ Top 5 ของเราจะเป็นเพลงอะไรครับ
จะเป็น
ติดตามเลยครับ
เพลงนี้นะครับเพลงดมของพี่บูดาเบนะครับ
เออ
รู้สึกว่าชุ่มฉ่ำมาก มีแต่สาวๆนะครับ สถานที่ถ่ายทำก็ รู้สึกว่าเป็นสวนสนุกสวนน้ำใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้ย สมชื่อเพลงนะครับ อันดับต่อไป
อันดับที่ 2 ครับเพลงเธอมีเขาของ 3 2 1 นะครับต้องบอกว่าปีนี้ครับปีของ 3 2 1 จริงครับต้องบอกเลยว่าปีนี้แรงไม่หยุดหย่อนจริงๆครับเพราะว่าปีนี้ 3 2 1 ของเราทำผลงานได้ดีทีเดียวเลยครับผมมีท่าเต้นสุดยอดท่าเต้นฮิตมาก
ผมติดตามเขาตั้งแต่ซิงเกิลแรกเลยครับ
ซิงเกิลแรกก็ติดตามเขาทุกซิงเกิลเลยครับสำหรับวงนี้ครับผม
โอเคสำหรับ เบรกนี้ก็พักชม สิ่งที่น่าสนใจกันก่อนนะฮะแล้วก็ มา พบกับเราได้ใหม่ใน Mcombo และอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
เออพี่ได้ได้
ต้องหมดอย่าลืมกดนะ
ไปเลยนะ
ก็
ลืม
พร้อมนะครับ ห้าสี่สาม action
กล้อง <laughs>
เออสี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเราสองคน
ในรายการ Music Combo
Music Combo ครับผมกับผมเราไฟครับ
ผมก๊อฟครับ
ต้องบอกเลยว่าวันนี้ครับรายการของเรานะครับอัดแน่นไปด้วยความน่ารักอย่างแน่นอนครับ
แล้วก็ต้องบอกได้เลยว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับต้องทำให้หนุ่มๆใจละลายอย่างแน่นอนครับผม
ต้องตอนนี้กันเลยครับ Buddha Bless นะครับสามหนุ่มสามสีอารมณ์ดีครับเขาได้ปล่อยซิงเกิลใหม่มาครับกับซิงเกิลที่มีชื่อว่า
ครับ ครับผม ชื่อว่า
ขอดูดได้เปล่า เป็นดนตรีจังหวะ Dance Hall นะครับ แล้วก็มีดีกรีซูเปอร์สตาร์สองหนุ่มคือมีพี่แซมอภิวัฒน์นะครับมาแต่งเพลงท่อนฮุกให้กับ
ครับ ว้าว
เพลงนี้ครับผมแล้วก็มีมือเบสระดับเทพอย่างพี่ปิ๊บบอดี้สแลมครับมาเพิ่มความสนุกสนานให้กับเพลงนี้ครับ
ครับผม
ครับผมแล้วก็ไปชม MV นี้กันเลยกับเพลงขอดูดได้เปล่าครับ
Sure เอาละครับ ช่วงต่อไปก็มาถึงช่วง M Hit โอเคนะครับที่ใครหลายๆคนก็คงรออยู่ ว่า เพลงในสมัยนี้นะฮะ ถ้าเพลงไหนไม่มีท่าเต้นก็คงอาจจะไม่ได้เกิดในปัจจุบันได้นะครับ ฉะนั้นผมก็เลยไม่รอช้านะฮะ สำหรับ รายชื่อเพลงที่ติด top 5 ในรายการของเรานะครับเราไปดูกันว่ามีเพลงอะไรบ้างนะครับ
อันดับที่ 5 รักต้องเปิดครับ เป็นการผสมผสานระหว่างเพลงลูกทุ่งกับเพลงสตริงเข้าด้วยกันนะครับ กับวง 3 2 1 Kamikaze Feat ใบเตยอาสยามครับ
ครับ
ก็ร่วงลงมาจากอันดับที่ 4 จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แต่ว่ายังได้รับความนิยมอย่างล้นหลามแน่นอนครับ เพราะความน่ารักเซ็กซี่ของใบเตยอาสยามที่มาสร้างสีสันให้หนุ่มๆได้เคลิ้มกันทั่วหน้านะครับ ต่อไปครับ อันดับที่ 4 อยากได้แฟนเก่าเพิ่มไหมเป็นเพลงของสองสาวโฟร์มดครับ เป็นเพลงที่น่ารักและนักร้องก็น่ารักมาก ผลงานจากสองสาวโฟร์มดงานนี้ขอบอกเลยว่าท่าเต้นของพวกเธอสุดจี๊ดอย่างแน่นอนครับ
โอ้โหทั้งสไตล์การแต่งตัวและเนื้อเพลงนะค สมแล้วที่ได้มาติด top five ในรายการของเรานะฮะ
ผมเรียกว่าทั้งสองอันดับนี้ไม่แพ้กันเลยทีเดียวครับผม ครับผมนี่คุณก๊อฟครับ
ครับผม
เพลงเมื่อกี้เพลงแน่นอกครับผม มันมีท่าเต้นสุดฮิตอยู่ คุณเต้นเป็นเปล่าครับ
ตอนนี้ก็ยังเต้นไม่เป็นครับก็เลยส่งต่อให้ปลั๊กไฟโชว์ดีกว่าครับ
โอ้โห ถ้าส่งมาแล้วผมจะไปเต้นก็คงไม่ได้สิครับ ก็เต้นนะครับ
แน่นอก ผมยกอ่ะ
เอ้ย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 โอ้พอแล้วครับ
ยัง ฟังไม่ใจหรอก
เดี๋ยวคนดูจะอ้วกกันทางหน้าจอ ครับผม
นะครับต่อไปเรามีช่วงอะไรครับ
M on Stage ครับ จะเป็นการแฉกเชิญแขกรับเชิญครับผม
แขกรับเชิญ ใจเย็นใจเย็น
เชิญแขกรับเชิญของเรา บอกเลยว่าวันนี้ครับมีทีเด็ดมากแขกรับเชิญของเราครับได้ข่าวว่าเป็นเครือญาติกับศิลปินท่านนี้ครับชอลลี่เบาบาง
ครับผม พี่ป๊อปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ย
โอ้ได้ข่าวว่าพลังเสียงของเขาแบบ
แสดงว่าหุ่นต้องดีสิครับ
เหมือนพี่ป๊อปเลยครับ แล้วก็พลังเสียงครับ สามารถทำให้แก้วน้ำแตกได้เลย
หรอ
แสดงว่าสุดยอดจริงๆครับ
ได้ยินมาว่าคนนี้เขาก็ได้บอกว่าถ้าร้องเพลงเศร้าเนี่ยสามารถทำให้คนฟังน้ำตาไหลได้เลย
อยากเศร้ากันอยากร้องไห้กัน ลองฟังดูครับกับแขกช่วงนี้ครับ M on Stage
นาฬิกาเรือนเก่า เวลาไม่เดินแล้ว ไม่มีวี่แวว เนิ่นนานเท่า ไร นาฬิกาเรือนเก่า ที่เคยหยุดเอาไว้ อยู่ในหัวใจ เวลาของเรา ความรักเมื่อวันวาน ความฝันที่เคยต้องการ มองเห็นนาฬิกาอยู่อย่างนั้นมันผ่านไปแล้วจริงๆใช่ไหม รักที่มันเนิ่นนานแต่ลึกๆก็ยังหวั่นไหว ยังฝัน เหมือนยังรออยู่ เหมือนยังคอยอยู่ ใช่ไหม ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อยากให้เธอยังอยู่ตรงนี้กับฉัน เหมือนยังรออยู่ เหมือนยังคอยอยู่ เหมือนเธอยังอยู่ นาฬิกาเรือนเก่าอาจไม่มีความหมาย แค่ผ่านพ้นไป อาจไม่สำคัญ แต่นาฬิกาเรือนเก่ายังบอกเวลาฉัน บอกว่าครั้งหนึ่ง เราเคยรักกัน ความรักเมื่อวันวาน ความฝันที่เคยต้องการ มองเห็นนาฬิกาดูอย่างนั้นมันผ่านไปแล้วจริงๆใช่ไหม รักที่มันเนิ่นนาน แต่ลึกๆก็ยังหวั่นไหว ยังฝัน เหมือนยังรออยู่ เหมือนยังคอยอยู่ ใช่ไหม ไม่เข้าใจเหมือนกัน อยากให้เธอยังอยู่ตรงนี้ กับฉัน เหมือนยังรออยู่ เหมือนยังคอยอยู่ เหมือนรอยังอยู่
เป็นไรครับคุณก๊อฟครับ
รู้สึกว่าเสียงของเขาเนี่ยทำให้ผมร้องไห้ได้เลยครับ
โอ้โหซึ้งกันไปตามๆกันเลยครับผมเป็นเสียงที่ไพเราะและซึ้งมากเศร้ามากครับ แต่ก่อนอื่นเราไปพบกับอันดับที่ 3 กันต่อเลยดีกว่าครับของ Top 5 ของเราจะเป็นเพลงอะไรครับ
จะเป็น
ติดตามเลยครับ
เพลงนี้นะครับเพลงลมของพี่บูดาเบนะครับ
เออ
รู้สึกว่าชุ่มฉ่ำมาก มีแต่สาวๆนะครับ สถานที่ถ่ายทำก็รู้สึกว่าเป็นสวนสนุกสวนน้ำใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้ย สมชื่อเพลงนะครับ อันดับต่อไป
อันดับที่ 2 ครับเพลงเธอมีเขาของ 3 2 1 ครับต้องบอกว่าปีนี้ครับปีของ 3 2 1 จริงครับต้องบอกเลยว่าปีนี้แรงไม่หยุดหย่อนจริงๆครับเพราะว่าปีนี้ 3 2 1 ของเรามีผลงานได้ดีทีเดียวเลยครับผมมีท่าเต้นสุดยอดท่าเต้นฮิตมาก
ผมติดตามเขาตั้งแต่ซิงเกิลแรกเลยครับ
ซิงเกิลแรกก็ติดตามเขาทุกซิงเกิลเลยครับสำหรับวงนี้ครับผม
โอเคสำหรับเบรกนี้ก็พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนนะฮะแล้วก็ มา พบกับเราได้ใหม่ใน Mcombo และอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ